สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน บรรยากาศบ้านๆเราครับ กลับมาครับ นี่เราก็จะเห็นตุนอยู่ในเมืองแล้วครับมา
ดูที่นี่มีแต่เห็ดทั้งหมดที่ขายอะไรนี่
อันนี้ฮะ เห็ดครับ20 บาททุกคนขายถูกมากๆเลย เห็ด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 
เม็ดยัง
ปลาดู
เห็ดไหมคะ จานละ100เดียวค่ะ ของ 20 ป่ะ20ค่ะเอาไหม3
ขาเดินออกมา
กอง50
นี่ฮะ
พอมาค่ำดอกงามๆมันหมดละ
นี่ถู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 เห็ด นี่นี่
ดอกตูมๆเต็มโต๊ะมันหมดแล้ว
<laughs> แล้วจะดอกบานๆใช่ไหมครับ
จ้า โอ้ย
ยังครับเดินก่อน
แค่ที่ละมาก็เราเรียกมาไลฟ์สดเนาะเห็ดเต็ม 50นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ฮะ อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาลังน้ำจ้ะ
ปลาลังน้ำทุกคน
นี่ปลาไทยจ้ะ
เอาไปทำอะไรกินครับ แกงเหรอ
แกงเอาไปลาบ
เอาไป
ทอดนึ่งย่าง
อร่อย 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 อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อยครับนี่ครับ
ปลาร้าปลาแห้งอร่อยอร่อย
นี่ครับปลาแห้งทอดกรอบๆเลยทุกคนนี่
ทอดกรอบ
จานละเท่าไหร่ครับเนี่ยปลาเนี้ย
50 บาท
50 บาท อยากจะบอกว่าที่ป่นยายนี่สุดยอดแพลวเอาไปไหนแล้วล่ะ
จ้า ไปแล้วผู้
โอ้ยเดี๋ยวเดินหนูเดินมา
เดินมาเหรอ
นี่ฮะ มากรอบๆอันนี้ขายอะไรครับ
เลาะไป
เลาะไปเลาะไป
ต้มไส้หมู เห็ด
นี่ครับ ยายขายดีไหมยาย
มาค่ะ
นี่ฮะ ขายอยู่นะครับ ขายอยู่นะครับ หม่ำฮะยังคงขายทุกวัน
หม่ำนะคะหม่ำค่ะหม่ำยายแตนะคะอร่อยมากขายขนมเค้กด้วยค่ะ
ขายขนมด้วยครับ ขายเหล็กดูครับ ขายเด็กอยู่ <laughs>
เอาแก้วเลยแกยิงให้น้องเลยแก้ว
นี่ฮะ หอยเหยทุกคน หอยหอยหอย นี่เป็นน้องวัวทุกคน น้องวัววัวน้อย อาจจะเดินเร็วบ้างขออภัยนะครับ อันนี้เป็นเห็ด ไอเห็ดอะไรนะครับ
เห็ดกระด้างค่ะ
เห็ดกระด้างครับ นี่ ทุกคน มาเดินได้ครับ เหมือนเดิมครับ ตลาดสดเทศบาลดงมะไฟ ตำบลขมิ้นนะฮะ
มีหอยเชอรี่ค่ะประกาศขายยังไง
หอยเชอรี่ นี่นี่ปิ้งไก่ย่าง ปิ้งไก่ย่างนี่ บอกเลยว่าเด็ด
ใส่ไปเลยนะคะ
แพลวซื้ออะไรแพลว ซื้อไปก่อน พาทุกคนไปทีละเส้น ถ่ายให้ครบนี่ อันนี้กบกบกบทุกคน ช่อนนา ปลาช่อนนา ไก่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 ครับวันนี้ครับ
ไหนคะไก่ไก่นะคะ
<laughs> นี่นี่นี่วัฟเฟิลวัฟเฟิล วัฟเฟิลวัฟเฟิลครับ นี่ โอ้โห ดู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  ตาแซบตาแซบครับทุกคน มีแต่ของแซ่บๆ มาฮะ พา นี่นี่
เก็บแล้วนะยายนะ
เทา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 
No, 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 กินมาตัวกันแล้ว
ขายเทานะครับ กินไม่เป็นนะดิ ขายดีไหม
ไม่ไปเนี่ย
<laughs> กินอะไร กินอะไร กินถั่วต้ม โอเคครับ เดี๋ยวเดินมาเดินมาอ่ะ รอก่อน น้องกับแม่กับน้องผู้ชายคนนี้ตูนเคยให้เสื้อผ้าเลย อุดหนุนให้ของกิน ได้ครับ ได้
เอาไปตำใส่
ไม่รู้อ่ะ
เอาไปลวกแล้วตำใส่ ตัวหลานไม่กินแล้ว ขนม ขนม
โอเค เอาทีละเส้นครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ฝั่งนู้น
ถั่วไหมคะ สดๆ
นี่ครับถั่ว
โลละ 25
ถั่วงามงามทุกคน ถั่วงามมาก
มาไลฟ์สดให้หน่อย
มาครับ นี่ครับ ของทะเล
ของทะเลครับ
ของทะเลบ้านเราก็มีเหมือนเดิม ขายสับปะรดเหมือนเดิมครับ อันนี้พริกสดสดทุกคน พริกสวยสวย <laughs> พริกสวยๆของยายทุกคน นี่พริก พริก พริก งามงามครับ มีน้ำครับ มีน้ำครับ อ้าว คือมาเดินเลาะตรงนี้ครับแม่ค้าเนี่ย
ขายดี
เดินเลาะก่อน <laughs> เห็ด เห็ด ปลาเนื้ออ่อนตัวใหญ่ใหญ่ทุกคน นี่ปลาส้ม ปลาส้ม สดๆนี่ อ๋อ ปลานึ่งใช่ไหมครับ มันปลานึ่งทุกคน อันนี้ก็คือมะละกอ นี่ อันนี้เป็นต้มครับ เป็นหง เป็นหอยครับทุกคน ต้ม ลาบก้อยต้มทุกอย่างครับ มีแบบทำสดๆนะครับทุกคน อะไรครับแม่ค้า ซื้ออะไรครับ หมกปลาซิวทุกคน หมกปลาซิว ปลาซิว ปลาซิว หมกปลาซิวทุกคน ไม่มีแพรว เห็ด เห็ด เห็ดครับทุกคน อันนี้คือเห็ดนะครับ นี่น้ำยานงยานาง หนัง หนัง หนัง
บ้านจ้า
ถามหลานอ่ะ เขารอรถนะ นี่
รับไก่สักตัวไหมคะ
ฮะ ครับ <laughs> หวยยังไม่ออกหวยยังไม่ออก
ยังไม่ออกก็ซื้อไปลุ้นก่อนค่ะ
นี่ครับ ของกินนี่ครับเยอะแยะคึกคักครับทุกคน นี่ พริกหลายหลาย
มีเยอะก็มานะคะ
ว่าลอง
20นะคะ
<laughs> นี่ เนี่ยพริก20 บาททุกคน
ไอไก่มากมากเดนี่
20 บาทจ้ากลัวมันอร่อยค่ะ
มาไก่ให้เรา
ผักหญ้าประเทศไทย ไอ้นี่หอยอะไรครับเนี่ยหอยอะไรครับเนี่ย
หอยหอมค่ะ
หอยหอม
จ้า
โอ้ไม่เคยเห็นครับหอยเนี่ย
จ้าอร่อยจ้าหอยหอมหวาน
นี่ครับทุกคนนี่ ใครเคยเห็นมั่งนี่
อันนี้นกค่ะ
เอาไปแกงเหรอครับ โอ้โห
ก็ได้จ้ะ
อันนี้นกฮะนกฮะ
นกค่ะ
ผัดกะเพรานกครับ
จ้าหน่อไม้จ้านั่น
อันนี้ก็หน่อไม้พี่เอาไปไหน
ไข่ปลา
น้ำปลาสดๆครับปลาสดๆโอ้
ไม่ได้ขายของของ มาหาตรงนี้แหละ
ใช่ครับหานี่ฮะตีนไก่ขาวๆอวบๆทุกคน
ขาวๆอวบ
นี่ฮะบรรยากาศ พูดปลาหลายหลายทุกคนปลาเปอร์เห็ดเห็ด โอ้อันนี้ปลาทุกหลายสายพันธุ์เลยครับ ปลาหลายสายพันธุ์เลยครับวันนี้ปลาบู่อะครับอันเนี้ยยาย ปลาบู่ มีมิวสิกให้ดูด้วยครับฟังด้วย อันนี้ปลานิ่นน้อยๆ ชีวิตยังต้องสู้มีเพลงฟังด้วย ป๊าบมาหุงเหิม หมดละ วันนี้ต้องกินน้ำตา
กำ5 บาท
วิอันนี้อะไรครับเนี่ย
ต่อจ้า
ต่อทุกคนนี่งัดสดๆเลยครับงัดสดๆออกจากรังครับนี่ฮะ โหใครเคยกินบ้าง ใครกินเป็นบ้างเขาเอาไปทำอะไรกินครับเนี่ย
เอาไป ก้อยเอาไปมกใส่ไข่
อ๋อโหทุกคนเดี๋ยวทำมันอย่างนี้ โอ้ ดูตรงกินไม่เป็นนะทุกคน นี่แต่ว่าเขาเนี่ยฮะ
มีการไล่สดต่อ
โห ไม่
ไปทำอะไรพันนา
<laughs> ไอ้เขาหัวเราะทุกคนนี่ใครกิน เขาบอกหากินยากนะครับ นี่นะเนี่ยเป็นแบบสดๆเลยเนี่ย ว้า ว้า
ของสูง
ของสูงไงทุกคน ดึบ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  ดึบดึบเลยครับ นี่ เนี่ยเขาอยู่ในรูอย่างเงี้ยทุกคน อือหือ ดู น้องน่ารักครับแต่ว่าไม่ว่าอร่อยคนกินเป็นก็ว่าอร่อยนะครับเนาะ
ค่ะ
<laughs> เนี่ยพี่เขาก็ทำเนี่ย ค่ะ ตึ๊บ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  นี่เห็ดครับ ป๊าด อันนี้แบบแกงเทโพทุกคน ร้อนครับอากาศวันนี้ฮะ นี่แหละครับ มาเดินกันได้ครับนี่ ของบ้านๆจะอยู่หลังตลาดนะทุกคน นี่ฮะ อันนี้น้องแพรวซื้อไปแล้ว นี่ เด็ดสดๆ สดๆ นี่ฮะ เม็ดสวยๆ นี่ เม็ดสวยมาก อันนี้ไอ้ใบอะไรครับเนี่ย
ผักส้มผักขมแกงใส่ปลาค่ะ
อ๋อ แกงปลาครับทุกคน
แกงปลา
<laughs> สะเดาดิน สะเดาดิน เนี่ย มาเดินกันครับ มาเดินกัน เอาแพรวซื้อแล้วเหรอ อ๋อ คือเป็นหน้าตลาดวะ
ซื้อเต่าไปปล่อยแล้ว
ขายแล้ว ครับ โอ้ย ปลา ปลานี่ทุกคนนี่ ปลาสลิดใช่ไหมครับ
นี่เป็นปลากา
เหรอ เออ เหมือนปลาสลิดเลย แต่ว่าตัวน้อยๆ ทุกคน แพรว แพรว ตัวปู เอาไปจี่ <laughs> เอาไปจี่ จี่ จี่ อร่อย เนี่ย นี่ทุกคนดูเห็ดซะก่อน โอ้โห เห็ดแบบเยอะมาก เห็ดเยอะมากทุกคน นี่แหละครับบรรยากาศตลาดครับ มาเดินกันนะครับ ทุกคน ตลาดของบ้านๆ เนาะ นี่นะครับ เห็ดเพียบเลย
จ้ะ
อันนี้เห็ดอะไรครับนี่
เห็ดดินอันนี้แหละลูกนี่
เหรอครับ เหมือนกันเหรอครับ นี่ครับทุกคน เห็ดดินเหมือนกันฮะ นี่แหละครับ ตลาดเนาะ ยามเย็นนะ มาครับ มาเดินกัน ใส่แมส ล้างมือครับ สวัสดีครับ